Welcome to the real world.
ตื่นมาก็ดื่มน้ำนะครับผม ก็เดี๋ยวจะไปเล่นเวทนะครับ วันนี้มากินอะโวคาโดกันเนาะแล้วก็มีกล้วยอีกหนึ่งลูกนะครับ เดี๋ยวกินแล้วให้รู้สึกเหมือนว่าเราจะมีแรงเล่นมากขึ้นประมาณนี้ <laughs> ไม่รู้ว่าเกี่ยวหรือเปล่านี่ครับ ประมาณนี้เลยนะ ก็สำหรับวันนี้นะครับได้ตัดต่อคลิปลงใน TikTok นะครับผมในผมทำคลิปแนะนำเกี่ยวกับสกินแคร์ที่ผมใช้นะ อาจจะไม่ได้ถ่ายเนาะตอนที่ผมตัดต่อเพราะผมตัดต่อในมือถือเครื่องนี้ มาบอกประมาณนี้ก็แล้วกันนะว่าวันนี้ผมทำอะไรบ้าง เพราะว่ามันไม่ได้ถ่าย
ท่านจะก้าวหน้าเหนือคน 95% บนโลกนี้ หากท่านหาสิ่งนี้เจอครับ ปณิธานและความฝันที่ยิ่งใหญ่ นี่คือคำกล่าวจากหนังสือ The Magic of Thinking Big
โอเคครับผมก็ตอนนี้ไลฟ์เสร็จแล้วนะครับนี่ของยังไม่ได้เก็บเลยเนาะเพิ่งไลฟ์เสร็จเลยนะครับ วันนี้ก็ขายได้ 100 กว่าบาทนะครับผมคือวันนี้ผมมาดึกแล้วก็ได้มาไลฟ์แค่ชั่วโมงเดียวเองนะครับผมนะแต่ก็เป็นอะไรที่โอเคแล้วครับ เดี๋ยวผมก็จะไปนั่งสมาธินอนกันแล้วนะครับ เปลี่ยนเสื้อก่อนโอเคครับเก็บของแล้วก็ไปนั่งสมาธิกัน
หากพูดถึงเรื่องของความกลัวครับ กลัวที่สุดก่อนที่คุณจะทำอะไรก็ตาม ที่เราจินตนาการถึงมัน แล้วก็กลัวนั่น
ตอนนี้ก็ตัดต่อคลิปเสร็จแล้วเนาะเวลาก็อยู่ที่6 โมงเย็นแล้วนะครับ เดี๋ยวจะไปออกกำลังกายเนาะคือช่วงนี้ครับหลักๆผมจะเน้นแต่ TikTok เฮ้ยเดี๋ยวเพลงติดลิขสิทธิ์ขอปิดแป๊บนึงนะครับ นี่ก็ตัดเสร็จแล้วหนอมคือช่วงนี้ผมจะแบบเน้นแต่ TikTok นะ เพราะว่า TikTok กำลังขึ้นฟีดเลยนะช่องของผม คนดูก็หลักหมื่นหลักแสนอยู่นะครับ มันกำลังขึ้นฟีดแล้วก็ต้องเน้นแต่ TikTok นะครับผม YouTube ผมอาจจะลงช้านิดนึง เรากำลังมีโอกาสในด้านนี้แล้วก็ขอโฟกัสไปที่จุดๆนั้นก่อนเลยเนาะแต่ก็จะถ่ายคลิปให้ทุกคนดูทุกวันเลยนะว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้าง ก็สามารถไปติดตามใน TikTok ช่อง SQ9898 ได้เลยนะครับ คือผมไม่แน่ใจว่าตอนที่ลงคลิปนี้แล้วที่ทุกคนกำลังดูอยู่ มันน่าจะเป็นช่วงเวลาผ่านมาค่อนข้างที่จะนานแล้วนะ ตอนนี้ที่ผมลงเนาะช่วงเวลามันอยู่ที่ประมาณเดือนที่ 7 นะครับ แต่ตอนนี้มันอยู่ที่เดือนที่ 8 สิงหาคมแล้วเนาะ ช่วงเวลามันก็ห่างกันประมาณเกือบเดือนนะครับ กว่าจะตัดคลิปเก่าเสร็จแล้วก็ลง เวลามันอาจจะผ่านมานานแล้วเนาะ สถานการณ์อะไรต่างๆ ก็อาจจะเปลี่ยนแปลงแล้วก็ไม่ได้เหมือนตอนนี้นะครับ มื้อดึกวันนี้หนอมข้าว 400 กรัม แล้วก็มีไข่ต้ม 2 ฟองเลย เดี๋ยวกินข้าวเสร็จก็จะไปไลฟ์สด TikTok แล้วนะครับ ก็จะมากินอะโวคาโดต่อนะครับผม แล้วก็ฟังช่อง The Library นะผม วันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของหนังสือ Atomic Habit นะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับพัฒนาตัวเองเกี่ยวกับวินัยนะ โอเคครับ ก็ตอนนี้ไลฟ์เสร็จแล้วเนาะก็ เจ็บคอนิดนึงคือผมพูดประมาณ 2 ชั่วโมงอ่ะผมพูดไม่หยุดเลยนะ ก็อมยาอมนะครับบรรเทาอาการเจ็บคอบ้าง วันนี้ผมก็เป็นอะไรที่ผมไลฟ์ไปสัก เกือบ 2 ชั่วโมงเนาะก็ได้ยอดมา แต่ก็มาบอกให้ทุกคนนี่ คือผมก็ไม่ได้ตั้งใจขายอะไรขนาดนั้นเนาะคือผมแค่มาแนะนำผมใช้ส่วนตัวเองแล้วมันมองว่ามันดีก็เลยเอามาแนะนำนะครับ คือเราเอามาแนะนำหรือว่ามาขายแบบจริงใจอะเนาะมาจากความรู้สึกส่วนตัวของผมที่ใช้เองแล้วมันเห็นผลนะครับ มันก็เลยสามารถขายได้อะไรแบบนี้นะครับ แล้วผมก็รู้สึกดีเนาะที่คนสั่งซื้อไปเลยแบบนี้ครับมันไม่ใช่สินค้าที่ผมไม่เคยลองใช้แล้วก็เอามาแนะนำเนาะแนะนำสิ่งที่มันดีๆ ที่ใช้กับตัวเองคิดว่าดีก็เลยเอามาแนะนำนะครับ ประมาณนี้เลยสำหรับวันนี้ก็เจ็บคอบ้างเดี๋ยวผมจะไปนั่งสมาธิแล้วก็นอนแล้วนะครับผมวันนี้ก็เป็นการไลฟ์ที่ดีอีกวันหนึ่งนะผมดีมากๆเลย ก็ขอบคุณทุกคนเช่นกันนะผมขอบคุณทุกคนในไลฟ์ขอบคุณตัวเองที่สามารถไลฟ์แล้วก็มีความเก่งภูมิใจในตัวเองครับ หลังจากที่ผมไลฟ์สดเมื่อกี้เสร็จใช่ไหมครับ โหผมไม่รู้จะเล่ายังไงดีอะมันเป็นเหตุการณ์ที่ ผมเรียบเรียงเนื้อเรื่องไม่ถูกเลยนะผมก็คือพี่หนึ่งที่ทุกคนเห็นในคอมเมนต์ผมนี่เดี๋ยวผมพาให้ดูนะ นี่ครับพี่หนึ่งเนาะที่ support ช่องผมมาโดยตลอด Super Thanks donate ให้ผมนะครับ แล้วก็เมื่อกี้พี่หนึ่งทักมาสปอนเซอร์กล้อง DJI Osmo Pocket 3 หรือว่าอะไรสักอย่างอะชื่อกล้องเป็นกล้องสำหรับสายถ่ายคอนเทนต์ที่เป็นกล้องตัวเล็กๆ มีกันสั่นด้วย คือพี่หนึ่งสปอนเซอร์กล้องให้ผมนะครับ มันเป็นอะไรที่แพงมากๆเลยนะ โอ้โห ผมอธิบายไม่ถูกจริงๆ คือคลิปนี้เนี่ย พี่หนึ่งเพิ่งสปอนเซอร์ผมไปเมื่อกี้นะ เมื่อกี้ แล้วก็ตอนนี้มันเป็นสถานการณ์ล่าสุดเลยนะ ผมไม่รู้จะอธิบายยังไง คือ ผมอยากจะขอบคุณพี่หนึ่งมากๆแบบ แล้วก็เกรงใจพี่หนึ่งมากๆเลยนะผมมันเป็นอะไรที่แพงมากๆ แล้วก็ผมไม่เคยเจอเหตุการณ์อะไรแบบนี้มาก่อนเลยนะครับ พี่หนึ่งเป็นคนที่ support ผม support มาเรื่อยๆ ตั้งแต่ตอนที่ผมไม่ดังตอนที่ผมไม่ได้ feed อะไรใน TikTok นะครับผม จนตอนนี้หลาย ๆ อย่างใน TikTok อะไรของผมก็ feed เริ่มดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆ แต่ว่าพี่หนึ่งก็ ยัง support ผมแล้ว support แบบ support มากๆอะครับผม ทั้งดีใจแล้วก็เกรงใจมากๆด้วย แล้วก็อยากจะ ขอบคุณพี่หนึ่งมากๆนะครับ คือถ้าพี่หนึ่งได้ดูคลิปนี้เนาะผม ขอบคุณพี่มากจริง ๆ และมันอยากทำให้ตัวผมเป็นผู้ให้บ้างนะครับ คือการที่เป็นผู้ให้มันทรงพลังและมีความยิ่งใหญ่ขนาดนี้ ผมเป็นคนที่ได้รับแล้วมันโอ้โห ความรู้สึกมันดีมากๆครับ มันเลยทำให้ตัวผมในอนาคตอยากจะเป็นผู้ให้บ้าง แล้วก็เป็นคนที่สามารถช่วยเหลือสังคมได้นะครับ นี่ อันนี้มันเป็นเป้าหมายสูงสุดของผมเลยนะครับ ก็คือการทำเพื่อคนอื่นช่วยคนอื่นอะไรประมาณเนี้ยครับ ผมอยากจะช่วยในเรื่องของสังคมอะไรต่างๆนะทำให้สังคมมันน่าอยู่ขึ้นนะครับผม นี่นะครับที่พี่หนึ่งก็ support ผมตลอดที่คลิปล่าสุดก็ support ผมนะครับผม ก็อนาคตผมจะต้องทำให้ได้เหมือนแบบพี่หนึ่งเลยนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ในฐานะที่เป็นผู้รับเนาะในอนาคตผมจะต้องเป็นผู้ให้ให้ได้เลยนะครับ ก็เป็นแรงบันดาลใจแล้วก็ เป็นเหตุการณ์ที่มันทำให้เราได้รู้หลาย ๆ อย่างอะครับผม เราไม่เคยรู้ถึง feel แบบนี้มันมาก่อน จนมาเจอว่า การให้มันเป็นอะไรที่แบบยิ่งใหญ่มาก ๆอะครับ ผมอธิบายไม่ถูกเหมือนกันเนาะนะครับ ก็อยากจะขอบคุณพี่หนึ่งจริง ๆ นะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ support ผมมาโดยตลอดนะ รวมถึงทุกคนเลยนะครับที่มาดูกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์อะไรต่างๆ ทุกคนเลยนะ ทั้งที่มาดูไลฟ์สดผมสั่งของส่งของขวัญคอมเมนต์มาพูดคุย ขอบคุณทุกคนมากๆจริง ๆ มันอยากจะทำให้ผม ยิ่งอยากจะพัฒนาและเพื่อที่จะไปช่วยเหลือคนอื่นนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะไปนั่งสมาธิแล้วก็นอนแล้วนะครับผม มันค่อนข้างที่จะดึกมากๆแล้วนะ มือสั่น มื้อเช้าของวันนี้ก็แกงฟักทองครับผมแล้วก็มีไข่ต้ม1ลูกนี่ประมาณนี้เลยนะคือหลายคนถามว่าผมกินยังไงผมก็กินตามเมนูที่บ้านทำเลยครับแต่ว่าจะเพิ่มปริมาณเนาะเพิ่มข้าวเป็น400กรัมอะไรประมาณนี้ครับ
จงแสวงหาความจริงให้มากกว่าอคติและความเชื่อที่ไร้เหตุและผล ธรรมชาติของโลกจะเป็นสิ่งที่สะท้อนความจริงเสมอ มันจึงเป็นเหตุผลแบบนี้ครับ ทำไมทุกปรัชญาที่ต้องการเข้าถึงความสงบ มักจะให้ผู้เรียนไปอยู่กับธรรมชาติ
ก็เมื่อกี้ของเพิ่งมาส่งเลยนะ <laughs> ผมใส่เสื้อ TOA อีกแล้วเดี๋ยวมีคนแซวนะผมว่า TOA ควรเข้าเป็นสปอนเซอร์แล้ว ถ้<laughs> า TOA เข้าเป็นสปอนเซอร์ก็ได้นะครับนี่ห้องผมเป็นสีน้ำเงินเนาะอยากทาเป็นสีขาวครับสปอนเซอร์ได้ครับผม <laughs> นี่ครับอันนี้เป็นที่คล้องคอหนอมสั่งมาจาก Shopee แต่ก็นี่ตัวนี้มันผมเอาของเก่ามาใส่นะเพราะมันเป็นเกลียวหมุนเข้าหมุนออกคืออันเก่ามันจะเป็นอย่างนี้ครับนี่มันไม่ใช่หมุนเนาะมันเป็นแบบนี้มัน อาจจะบีบมือถือเราแรงนิดนึงผมก็เลยเปลี่ยน มันจะคล้องคอแบบนี้แล้วก็เอามือถือใส่ตรงนี้ครับเดี๋ยวผมให้ดูมุมมองเนาะก็ช่องของเราจะได้แบบพัฒนามุมมองด้วยนะเวลาผมเนี่ยหยิบจับอะไรต่างๆไม่ต้องถือมือเดียวแล้วก็จับมือเดียวแล้วนะผมตอนนี้ก็สามารถใช้2มือเดี๋ยวแป๊บนึงนะโอเคครับนี่ตอนนี้ก็ จะเห็น2มือผมประมาณนี้เลยนะนี่เวลาแบบหยิบจับหนังสือมา นั่งเปิดอ่านแต่ว่าเสียงมันอาจจะไม่สม่ำเสมอเนาะเวลาผมก้มลงมาแบบนี้เสียงมันก็จะฟังใกล้ๆใช่ไหมครับแต่ว่าเวลาผมเงยหน้าแบบนี้เสียงมันก็จะแบบ ไม่ใกล้มากสักเท่าไหร่นี่ครับเราก็มาอ่านหนังสือ นี่โดยที่ให้ท่านผู้ชมดูไปด้วยก็ได้อะ เนี่ยครับก็มุมมองมันจะประมาณนี้เนาะ เวลาเนี่ยครับทำความสะอาดเก็บข้าวเก็บของ ท่านผู้ชมก็จะได้เห็นไปด้วยไงว่าผม มุมมองมันเป็นยังไง วันนี้ไฟดับทั้งวันครับแบบห้องก็ค่อนข้างที่จะรกนี่อันนี้เป็นมุมที่ผมไลฟ์สดผมก็จะมาเก็บขยะเก็บเมื่อวานเอาแก้วแตกด้วยนะครับก็เก็บ อันนี้ก็จัดเป็นระเบียบเลยประมาณนี้เห็นปะผมสามารถใช้2มือแล้วก็ทุกคนเห็นได้ด้วยโคตรเจ๋งโคตรเจ๋งอะครับมุมนี้ ก็เก็บใส่กล่องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่มีเวลาเล่นให้มันเนาะ ก็เลยเก็บไว้ในกล่องก็แล้วกันตอนนั้นที่ผมยังไม่ได้คืออยากได้มากๆแล้วก็คิดข้อดีไปหมดซะทุกอย่างไม่ได้คิดข้อเสียเลยครับข้อดีก็คือผมจะเอามาทำคอนเทนต์ใน YouTube จะเอามาฝึกขับรถเอามานู่นมานี่คือมันมีแต่ข้อดีไปหมดอะครับตอนที่เราอยากได้เนาะพอได้มันมาก็ได้เล่นแค่นิดเดียวครับเอาจริงๆผมไม่ได้เล่นเยอะเลยนะแค่นิดมากๆอะเกมเล่นเกม Forza ก็ได้เล่นไปไม่ถึง 10% จากนั้นก็เอาติดโต๊ะโชว์ไว้ยาวๆเลยนะครับไม่ได้เล่นอะไรอยู่ๆก็แบบมาจับหมุนไปหมุนมาไม่ได้เล่นเกมอะไรเลยนะครับผมแล้วก็ไม่ได้ดูแลมันดีเหมือนตอนที่ได้มาครั้งแรกนะครับครั้งแรกนี่คือโอ้โหเช็ดตลอดพอหลังจากนั้นจนสนิมมันขึ้นอ่ะตรง paddle shift มันเป็นเหล็กเนาะแล้วความรู้สึกที่อยากได้ว่าเราได้มาเราจะมีความสุขไปตลอดอะไรอย่างนี้มันไม่เหมือนที่เราคิดเลยนะครับผมก็คิดว่าถ้าผมได้รถยนต์ในชีวิตจริงเลยมาตอนนี้ผมอยากได้มากๆใช่ไหมครับเป็นความฝันของผมตั้งแต่เด็กๆเลยพอได้มาก็น่าจะดีใจสักพักหนึ่งหลังจากนั้นก็น่าจะความรู้สึกเดียวกันเนาะเพราะฉะนั้นเราไม่ควรเอาความสุขของเราไปยึดติดกับสิ่งต่างๆหรือว่าสิ่งของอะไรนะครับผมเราควรมีความสุขกับสิ่งเล็กๆมีความสุขกับที่เราอยู่กับปัจจุบันอะไรประมาณนี้ครับไม่ควรไปฟิกว่าเอ้ยต้องรอให้เราประสบความสำเร็จก่อนถึงจะมีความสุขต้องได้นู่นต้องได้นี่ถึงจะมีความสุขอะไรแบบนี้เนาะไม่ควรไปคิดแบบนี้นะก็ประมาณนี้ก็แล้วกันมาแชร์เรื่องราวต่างๆให้กันฟังนะผมก็ไม่ได้สอนใครหรือว่าให้ใครทำตามนะแค่มาเล่าเรื่องแล้วก็แนะนำเฉยๆ โอเคครับก็ตอนนี้ไลฟ์เสร็จแล้วนะครับผมนี่ของเนาะ5 ทุ่มกว่าแล้วนะเดี๋ยวผมจะไปนั่งสมาธิแล้วก็นอนแล้วนะผมวันนี้ไม่อาจจะไม่มีอะไรมากนะก็คือไฟดับทั้งวันผมไม่ได้ตัดต่อคลิปไม่ได้ทำอะไรต่างๆหลักๆก็คืออันนี้นี่ครับวันนี้ก็คือผมได้เซตตัวคอมให้แบบเป็นแบบยืนแล้วนะนี่เอาลังมาใส่ประมาณนี้เลยครับผมก็คือผมนั่งตัดต่อแล้วมันรู้สึกว่ามันปวดหลังนะก็เลยเลือกที่จะเราจะยืนตัดต่อเอาแล้วนะครับผมนี่ประมาณนี้เลยแล้วก็อันนี้เป็นที่ผมไลฟ์นะครับ <laughs> โคตรรกอ่ะโอเคครับก็เราจะมาปั่นผลไม้กันนะครับวันนี้มัน มีผลไม้เหลือเนาะ จากนั้นก็สับปะรด เนื้อแบบหนาแน่นมากเลยนะครับผม ถ้าทำเป็นพวกไอศครีมเอาไปแช่เย็นอะไรเงี้ย น่าจะหลายคนน่าจะชอบ
ทุกท่านเคยสงสัยไหมครับว่า ทำไมนิสัยถึงมีอิทธิพลในการกำหนดตัวตนของเรา หรือภาพของตัวเราที่คนอื่นมองเห็นได้ มันเป็นเพราะอะไร อันนี้จะเกี่ยวโยงกับเรื่องของสมองนะครับ แต่ผมสัญญาว่าผมจะอธิบายให้ท่านเข้าใจได้ง่ายที่สุด
ฝนตกหนักเลยวันนี้ โอ้โห ดูน้ำ ก็คือตอนนี้เรากำลังจะไปซื้อของกันนะครับ พวกซอสน้ำมันหอยหรือว่าซีอิ๊วขาวที่บ้านมันหมดนะครับผมก็เลยต้องออกมาซื้อคือถ้าไม่ซื้อมันก็ไม่รู้จะทำกับข้าวอะไรแล้วไง ก็เลยต้องออกมาซื้อในตอนที่ฝนตก ได้มาแล้วครับ ฝนหยุดตกพอดีเลย โอเคครับ ก็ไลฟ์เสร็จแล้วนะครับผมเมื่อกี้ผมไลฟ์สดเนาะวันนี้ก็ทันได้ไลฟ์แป๊บเดียวนะครับผมก็ได้ยอดขายอยู่ที่100กว่าบาทนะ ก็โอเคแล้วแหละครับ เพราะว่าผมมาไลฟ์แป๊บเดียวเอง ประมาณนี้ <laughs> สำหรับการไลฟ์เดี๋ยวแม้ว่าผมจะนั่งสมาธิแล้วก็นอนกันเลย มื้อดึกของวันนี้ครับ ก็ประมาณนี้เลยนะ แต่ละมื้อผมกินเยอะมากๆอ่ะ แล้วก็น้ำหนักมันก็ไม่เพิ่มสักทีนะครับ มันก็อาจจะวัดแบบไม่ได้ 100% ว่าวัดที่น้ำหนักให้ดูที่หุ่นอะไรประมาณนี้เนาะ แต่ผมก็ไปดูหุ่นตัวเองที่เคยถ่ายไว้เมื่อ 2 เดือนที่แล้วครับ มันก็รู้สึกว่าหุ่นมันเท่าเดิมอ่ะ โอ้โห อันนี้ขนาดกินเยอะแล้วนะ แล้วก็พักผ่อนเยอะ เล่นเวทก็ค่อนข้างที่จะแบบโฟกัสกล้ามเนื้ออะไรแบบเนี้ย ค่อนข้างที่จะยากเลยนะผมในการเพิ่มน้ำหนักเนาะ การ ทำให้ตัวใหญ่ขึ้นก็เอาเป็นว่าเราจะทำต่อไปเรื่อยๆแล้วกัน ตอนแรกนึกว่าประมาณ 2 เดือนมันก็เห็นถึงความเปลี่ยนแปลงเยอะแล้วนะแต่ตอนนี้มันก็ยังไม่เปลี่ยนแปลงขนาดนั้น ก็ลุยเดือนที่ 3 กันต่อครับผม โอเคครับ ก็วันนี้ผมไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปเลยนะ ช่วงที่ผ่านๆมาครับ ไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปเลย มันความจำมือถือเต็มด้วย แล้วก็รู้สึกว่าช่วงนี้มันพูดยังไงดี ไม่ค่อยได้ทำอะไรเยอะนะครับผม เมื่อกี้ผมเพิ่งไลฟ์สดเสร็จนะ วันนี้ก็ไลฟ์ไปชั่วโมงกว่า แล้วก็รู้สึกว่าเหมือนมันขาดหายไปหนึ่งอย่าง ผมไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรนะ ผมพูดอธิบายความรู้สึกมาไม่ถูกเหมือนกันนะผม แล้วก็ผมพยายามลองคิดว่า เอ้ย ว่าช่วงนี้มันเป็นอะไร ก็ยังนึกไม่ออกนะครับผม บรรยากาศ feel มันรู้สึกซึมๆ เงียบเหงาเงียบเหงาอะไรประมาณเนี้ยครับ แล้วก็ตอนนี้ผมจัดการเวลาไม่ค่อยได้นะ คือมันมีงานที่ผมต้องลงเนาะ ต้องลงประมาณ 2-3 งานเลยครับ แต่ว่าก็ยังทำไม่เสร็จเลย ทำไม่เสร็จ แล้วก็คลิปใน YouTube ก็ยังไม่ได้ลงนะครับผม ทั้งที่สถานการณ์หลายๆสิ่งหลายอย่างมันก็ดีขึ้นมากๆเลยนะ จากคลิปใน TikTok เราขึ้นฟีดมีคนรู้จักเราเยอะ ขายสินค้าได้เยอะขึ้น แต่ว่าผม เป็นอะไรไม่รู้เหมือนกันนะ อันนี้คือผมถ่ายไว้นะครับ อยากจะถ่ายไว้ว่ามันเป็นความรู้สึกในสถานการณ์ที่แบบดีกว่าเมื่อก่อนหลายๆสิ่งหลายอย่าง แต่ตอนนี้มันก็ยังรู้สึก แปลกๆ ถ่ายไว้ให้ทุกคนดูด้วย หลายคนชอบถามนะว่าผมใช้ชีวิตมีความสุขตลอดเลยเหรอ มีวินัยอยู่ตลอดไม่เคยท้อบ้างหรออะไรนู่นนี่นั่นนะครับ ผมก็เป็นปกติเหมือนทุกคนนั่นแหละเนาะ ก็มีหลายๆช่วงเวลาเป็นสีสันของชีวิตนะครับ ไม่ใช่ว่าไม่ท้อมีวินัยอะไรอยู่ตลอด อันนั้นมันก็เป็นในแบบที่ผมตัดต่อคลิปลงให้ทุกคนดูเนาะ แต่ในชีวิตจริงมันก็มีหลายอารมณ์หลายเหตุการณ์ คร่าวๆผมคิดว่าช่วงนี้น่าจะยุ่งจนเกินไปนะครับ มันยุ่งในแบบผมไม่สามารถโฟกัสอะไรให้เสร็จไปทีละอย่างทีละอย่าง มันมีเรื่องเข้ามาเยอะๆเลยนะผมเลยไม่รู้ว่าจะโฟกัสจุดอันไหน YouTube ก็ต้องทำไลฟ์สดก็ต้องทำถ่ายรีวิวงานนู่นนี่นั่นอะไรแบบเนี้ยครับ การจัดการบริหารการเงิน ประมาณนี้ผมคิดว่ามันน่าจะยุ่งจนเกินไปแหละเลยเกิดสถานการณ์แบบนี้ เดี๋ยวผมก็จะไปกินข้าวแล้วก็ฟังพอดแคสต์ของช่อง The Library นะครับ เพราะว่าเห็นช่อง The Library ลงเนาะ
ปรัชญาแห่งการดื่มด่ำกับปัจจุบันครับ ถ้าคุณผู้ฟังได้ยินคำว่าการอยู่กับปัจจุบัน enjoy the journey การมีความสุขระหว่างกระบวนการเดินทาง มันมักจะเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่เราพูดถึงกันบ่อยใช่ไหมครับ
เมนูดึกวันนี้ก็ไก่ครับ ไก่แล้วก็ไข่2ฟอง แล้วก็ข้าวเหนียวประมาณนี้เลยฝนก็ตก โอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็ไลฟ์สดเสร็จแล้วนะครับ ก็พูดคุยกับทุกคนเนาะพูดคุยเล่นกันทั่วไปเลยเหมือนทุกครั้งนะครับ อันนี้ก็เอามาแนะนำแบบวางไว้เฉยๆ เวลามีคนถามข้อมูลผมก็จะอธิบายข้อมูลอะไรต่างๆสำหรับวันนี้ยอดขายก็ได้อยู่200กว่าบาทนะครับผมก็ค่อนข้างที่จะโอเคมากๆเลยนะ